คุณวิทยาและพรหมรัตนะนั่นเองนะทางด้าน ผู้อำนวยการ ของบริษัทหลักทรัพย์ IV Global นั่นเองนะ IV Global นะฮะเดี๋ยวเรารอพี่ก๊อฟอยู่นะ ตอนนี้เองในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะฮะก็ขึ้นมา 5 จุดนะฮะนักลงทุนค่ะวอลุ่มการซื้อขาย 11,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะหุ้นที่ยังประคองตลาดก็คือถ้าไม่นับตัว BDMS นะเพราะว่า BDMS มันลงมาเยอะนั่นเองตัวที่ยืนได้มี Advance KTB นั่นเองส่วน CPL ก็เด้งขึ้นมาหลังจากตกหนักเมื่อวาน KBank ก็ยืนนะฮะ ยืนเหนือ 180 กันอยู่นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวของหน้ากระดานหุ้นไทยตัวหลักๆนะฮะ ส่วนตัวที่ ปรับตัวลดลงเอ็มซุกี้ก็เจอบุฟเฟ่นะฮะ <laughs> การงบการตลาดทำให้ผลประกอบการเขาเองลดลงเอ็มซุกี้เลยถอยลงมานั่นเองค่ะ พี่ก๊อฟมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะในส่วนของบรรยากาศตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรคะพี่ก๊อฟที่หลุด 1,300 จุดมาตรงนี้ค่ะ
ก็ จริงๆ ถ้าคนดูภาพรวมของตลาดเนี่ย มันก็ตั้งสมมติฐานไว้อยู่แล้วนะคะว่าตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นแค่ sideway เนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่ากรอบของการแกว่งตัว sideway ของบ้านเราเนี่ยถ้าดูโดยกรอบตั้งแต่ประมาณสัก 3 เดือนมาเนี้ยเราจะ sideway อยู่ภายใต้กรอบประมาณ 1,280 ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนก็จะติดกรอบประมาณ 1,320 มันยังไม่ผ่านกรอบนี้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นกรอบย่อยเนี่ยมันก็คือเคลื่อนไหวภายใต้เวลาเราอยู่ที่ 1,300 จุดอะความคาดหมายของเซตอะมันก็จะมีความคาดหมายไปในเชิงที่เป็นทางด้านบวก เพื่อที่จะขยับเข้าหา 1,320 แล้วก็พอถ้าไปดูปัจจัยเนี่ยที่ถูกคาดหมายไปในเชิงที่เป็นทางด้านบวกเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของผลประกอบการสำหรับไตรมาส 3 เป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ แล้วก็นอกจากปัจจัยของตรงนี้ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมกลับเข้ามาอย่างเช่นเรื่องของมาตรการคนละครึ่ง plus เรื่องของเที่ยวดีมีคืนอะไรพวกนี้รวมถึงอาจจะมีข่าวเชิงบวกหรือเชิงลบจากตลาดภูมิภาคเข้ามาเป็นตัวประกอบอะค่ะทีนี้จะพบว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของหุ้น AI ที่อาจจะมีมูลค่าเกินกว่าความเป็นจริงรวมถึง การเกิดไอ้ตัวของ bubble ใน AI นะคะรวมถึงหุ้นเทคโนโลยีที่อาจจะมีมูลค่าเกินความเป็นจริงเนี่ยมันเริ่มทอนตัวของตลาดหุ้นในส่วนของทางด้านสหรัฐอเมริกาเพียงแต่ว่าในรอบของสัปดาห์นี้เนี่ยประเด็นเรื่องของการ shutdown ที่อาจจะยุติลงเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดเกิดการ rebound ค่ะภาพใหญ่ๆเหล่านี้มันก็มีผลกับทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันขาดปัจจัยใหม่แล้วก็ในการขาดปัจจัยใหม่เนี่ยตลาดหุ้นไทยกำลังจะสิ้นสุดการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3เนี่ยในวันศุกร์นี้นะคะดังนั้นโดยหลักๆแล้วเนี่ยหุ้นของบ้านเรามันก็เลยจะสะท้อนเรื่องของผลประกอบการในหุ้นรายตัวเป็นหลักอะค่ะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องสัปดาห์นี้เนี่ยก็สะท้อนเกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการนะคะเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ตัวของผลประกอบการในกลุ่มของค้าปลีกตัวใหญ่อย่างเช่นตัวของ CP Axtra ที่ต่ำคาดเนี่ยมันก็เลยกดดันทำให้ภาพใหญ่ๆของหุ้นในกลุ่มของค้าปลีกเนี่ยย่อตัวลงมาด้วยแล้วก็ประกอบกับทางด้านหุ้นที่ผลประกอบการออกมาต่ำคาดในหลาย sector อย่างเช่นทางด้านของปิโตรเคมีทางด้านของรับเหมาก่อสร้างนะคะแล้วก็ นอกจากปิโตรเคมีรับเหมาและวัสดุก่อสร้างเนี่ยแล้วก็รวมถึงค้าปลีกด้วยก็ทำให้หุ้นอ่อนแต่เพียงแต่ว่าจะมีหุ้นอีก2กลุ่มอะที่มันอ่อนอยู่แล้วแต่จริงๆผลประกอบการที่ประกาศออกมาเนี่ยดีกว่าคาดก็คือตัวของกลุ่ม Finance อะค่ะดังนั้นเมื่อวานนี้กลุ่มพวกนี้ก็เลยย่อตัวลงมาแล้วก็เลยทำให้ SET Index เนี่ยมันมีลักษณะของการที่เขาเรียกว่าอะไรอะการโอกาสต่อการที่มันจะหลุดกรอบ 1,280 ที่เมื่อกี้ตั้งแต่ตอนต้นบอกเป็น sideway เนี่ยมันอาจจะมีขึ้นได้ดังนั้นในลักษณะของตอนช่วงปลายสัปดาห์นี้ SET Index จะเล่นในภายใต้อาจจะ rebound แคบๆนะคะแต่ว่าจะติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ 1,300 จุดแล้วก็โอกาสในสัปดาห์หน้าพอหลังจากสิ้นสุดการประกาศผลประกอบการแล้วตลาดหุ้นไทยอาจจะขาดปัจจัยชี้นำใหม่ๆเพิ่มเติมอะค่ะมันก็จะทำให้ SET Index ถ้ามีการมีข่าวอื่นๆที่เป็นผลกระทบในเชิงลบมาเนี่ยมันจะทำให้เซ็ตมีการย่อตัวหลุดกรอบ 1,280 แล้วเราก็อาจจะมีการพักตัวลงมาหาที่ 1,250 จุดได้ในโอกาสต่อไปนะคะความหมายก็คือว่าอย่ามีข่าวลบก็แล้วกันในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเพราะถ้ามีอ่ะหมายความว่าเราที่เราเคยเล่น sideway ภายใต้ แนวรับที่ 1,280 รับอยู่เนี่ยมันจะถูกเปิด downside ลงมาหา 1,270 กับ 1,250 ในโอกาสต่อไปนะคะเพียงแต่ว่าในรอบของวันนี้วันพรุ่งนี้ก็สะท้อนเรื่องของผลประกอบการไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะดังนั้นก็ หุ้นทุกตัวที่ตอนนี้ปรับตัวไปทางด้านบวกหรือแม้กระทั่งตั้งแต่ทยอยประกาศผลประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่มาจากผลประกอบการหมดเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นที่ดีกว่าคาดเนี่ยก็จะมีเดลต้ามีกลุ่มของธนาคารพาณิชย์มีกลุ่มของ ICT อย่างเช่น Advance กับ True อย่างเงี้ยอันนี้เป็นตัวหลักๆเลยนะที่ดีกว่าคาดดังนั้นหุ้นเหล่านี้จะเลยมีการปรับตัวไปในทิศทางที่แข็งแกร่งกว่าตลาดนะคะส่วนหุ้นที่อ่อนแรงกว่าคาดนะคะก็จะเป็นหมายความว่าต่ำคาดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปิโตรเคมีวัสดุก่อสร้างกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มของทางด้าน ของค้าปลีกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กลุ่มของปิโตรเคมีพวกเนี้ย จะพบว่าถ้าใครถือหุ้นเหล่านี้2อาทิตย์นี้ก็หนักหน่วงทีเดียวส่วนกลุ่ม Finance จริงๆแล้วตอนนี้ติดล้อเป็นตัวแรกที่ประกาศติดล้อกับ MTC เนี่ยออกมาดีกว่าคาดนะคะแต่ว่า ภาพใหญ่ๆของเซตอ่ะมันก็ยังมันภาพใหญ่ๆของกลุ่มอ่ะมันก็ยังย่อตัวลงมาต่อค่ะดังนั้นตอนนี้ถ้าคนจะเล่น trading มีแค่เหลือไม่กี่กลุ่มเองอ่ะไม่กี่ตัวเองก็ได้แค่กลุ่มของทางด้าน ธนาคารพาณิชย์กลุ่มของ ICT และอาจจะมีเดลต้าพ่วงเข้าไปด้วยนะคะแต่ว่ามันก็คือหุ้นมันก็ไม่ได้จะปรับตัวสูงขึ้นไปเยอะขนาดเหมือนที่ผ่านมาค่ะดังนั้นต้องระมัดระวังการซื้อขายให้มากในช่วงของปลายๆสำหรับในกรอบของตลาดที่อาจจะต้องมีติดตามว่าเขาจะเปลี่ยนกรอบในลักษณะของการคือคนเรามันมี2กรอบแบบนี้คือเบรกกรอบขึ้นข้างบนกับเบรกกรอบลงข้างล่างนะคะแต่พี่ก๊อฟก็มีความกังวลว่าตลาดขาดปัจจัยอ่ะก็กังวลว่าจะเบรกกรอบแล้วลงด้านล่างอ่ะก็คือหลุด280ลงมาหา 1,270 กับ 1,250 ในโอกาสต่อไปอะค่ะ
ค่ะ โอเค ถ้างั้นในสัปดาห์นี้พี่ก๊อฟจะแนะนำติดตามหุ้นตัวไหนคะ
เดี๋ยว วันนี้เนี่ยจริงๆตาม paper ที่เราแนะนำเนี่ยมีหุ้น2ตัวที่แนะนำนะคะตัวแรกก็จะเป็นตัวของ EGCO นะคะตัว EGCO เนี่ยโรงไฟฟ้านะปกติแล้วเนี่ยตัวของหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวให้ติดตามเรื่องพี่ก๊อฟไม่แน่ใจว่าประกาศผลประกอบการไปหรือยังจำไม่ได้อะค่ะแต่ว่าหุ้นเนี่ยมันมีการถอยตัวลงมาในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีลักษณะของการที่ความคาดหมายอาจจะมีโอกาสของการลุ้น rebound นะคะเมื่อวานปิดตลาดที่126บาท วันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันจะเกิดการ rebound ต่อได้เนี่ยกรอบแกว่งมันจะต้องอยู่ที่ระดับประมาณสัก มีกรอบตั้งรับอยู่2ระดับคือที่ระดับประมาณ122กับประมาณ มี124กับ122อะค่ะถ้าหลุดกรอบ120ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะแล้วก็คาดหมายว่าจะเป็นการ rebound กลับเข้าหาที่ระดับประมาณสัก128 130แล้วก็132บาทนะคะแต่ว่าในเชิงของการที่หุ้นตอนนี้มันอยู่ในช่วงของปลายตลาดที่ต้องระมัดระวังการที่เซ็ตขาดปัจจัยใหม่เนี่ยและอาจจะถูกเปิด downside อะถ้ามีการย่อตัวแล้วหลุดกรอบ120บาทก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ ส่วนตัวที่2ก็จะเป็นตัวของเมเจอร์นะคะอันนี้อาจจะไม่ใช่หุ้นตลาดนะความหมายหุ้นตลาดคือ มันอาจจะไม่ใช่ว่ามันต้องขยับได้ทุกรอบอะค่ะดังนั้นในลักษณะของหุ้นเนี่ยเราเลือกจากเมื่อวานนี้ตอนเย็นที่ตลาดค่อนข้างอ่อนแรงนะคะก็พอมีตัวนี้ได้บ้างแต่ต้องไปติดตามผลประกอบการนะพี่ก๊อฟยังไม่ได้ดูเนาะเมเจอร์เมื่อวานปิดตลาดที่7.5 บาทนะคะก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก6.95 บาทนะคะแล้วก็ด้านบนอาจจะติดกรอบแนวต้านประมาณ7.35 บาทมี7.25 บาท 7.35 บาทแล้วก็7.50 บาทส่วนถ้าหลุดต่ำกว่า6.70 บาทก็ stop เก็งกำไรไปวันนี้ก็มี2ตัวค่ะแล้วก็ ตัวของหุ้นที่วันนี้ที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยขยับขึ้นมาติด most active ตัวหลักๆนะอย่างเช่น SPRC อย่างเงี้ยบวกขึ้นมา 9% เนี่ย 9.62% เนี่ย ที่ไม่ได้แนะนำเพราะว่าแนะนำไปแล้ว3รอบ <laughs> คือรอบล่าสุดเนี่ยแนะนำไปเมื่อวันที่7วันที่7ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็แนะนำก่อนหน้านั้นอีกก็มีวันที่4เนี่ยวันที่4ก็แนะนำ SPRC แล้วก็มาวันที่7แนะนำ SPRC นะคะส่วนตัวเบมนี้ก็แนะนำมา2รอบเหมือนกันแนะนำล่าสุดก็คืออยู่ที่วันที่5นะคะแล้วก็แนะนำก่อนหน้านั้นก็ อยู่ที่วันที่29เดือน10อะค่ะดังนั้นเนี่ยตัวที่วันที่เราเคยแนะนำมาแล้วอย่างเงี้ยก็มองว่าโอกาสก็ขายเล่นรอบได้นะคะหรือขายทำกำไรได้เพราะว่าจริงๆ SPRC ก็ดีกว่าที่คาดเยอะนะเพราะตอนนั้นตอนคุยให้กับทางด้าน IC ของ IV Global ฟังเนี่ย ก็เล่าว่ามันหุ้นมันมีน้ำหนักยังไงแล้วก็มีโอกาสของการเล่น rebound แบบไหนนะคะส่วนทางด้าน BDMS วันนี้ผลประกอบการดีกว่าคาดนะคะมันถึงไปทางด้านบวกแล้วก็ ตัวของหุ้นอื่นๆเนี่ยก็โดยส่วนใหญ่ก็มี CPO เนี่ยก็ผลประกอบการ ดีกว่าคาดแต่ว่าพอการ rebound กลับอย่าง CPO เนี่ยถ้าไม่ผ่าน45บาทก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันเพราะภาพใหญ่ของค้าปลีกมันไม่ไปทางด้านบวกนะคะ ในเชิง sentiment นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะค่ะก็ตลาดหุ้นไทยก็ยังไม่ไปไหนเนาะพี่ก๊อฟเนาะก็ sideway แบบนี้กรอบบนกรอบล่าง
ตัวไหนนะ ตัวไหนนะจ๊ะตัวไหนนะ
ตลาดหุ้นไทยก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ
อ๋อใช่เพราะตลาดหุ้นไทยจริงๆถ้าดูภาพใหญ่ก็คือเล่น sideway sideway คือกรอบบนก็คือไม่ผ่าน1,350ส่วนกรอบล่างเนี่ยก็ยังไม่ได้หลุดกรอบ 1,200 นี่ใหญ่เลยนะนี่ภาพใหญ่เลยนะยังไม่หลุดกรอบ 1,200 เพียงแต่ตอนนี้เราเล่นอยู่ภายใต้กรอบค่อนไปทางด้านบนนะคะคืออยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
1,300 และไม่ผ่าน 1,320 แล้วก็เวลาย่อตัวลงมาก็ยังไม่ได้หลุดกรอบ 1,280 แต่แม้กระทั่งหลุดลงมาหา 1,250 อันนี้ก็ยังเป็น sideway เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเล่น sideway ภายใต้กรอบที่ มันไม่เบรกขึ้นข้างบนก็เล่นลงข้างล่างซึ่งพี่เขาก็จริงๆแล้วเราเริ่มบอกกับIC
ตั้งกรอบ
ของเราให้คุยกับลูกค้าแล้วว่าตลาดเริ่มขาดปัจจัยนะคะแล้วตลาดก็ พอมันขาดปัจจัยเนี่ยหุ้นหลักๆที่เคยขยับทางด้านบวกแล้วก็แข็งแกร่งกว่าตลาดด้วยผลประกอบการไตรมาส 3ที่ออกมาดีกว่าคาดไม่ว่าจะเป็นตัวของชิ้นส่วนอย่างเดลต้าตัวของกลุ่มแบงค์ทั้งหมดเลยนะคะตัวของ ICT อย่างเช่น Advanced True เนี่ยมันเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเริ่มแกว่งตัวแบบที่อาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ตลาดปรับเหนือ 1,320 ขึ้นไปได้ค่ะเพราะว่าอย่างชิ้นส่วนเองก็อาจจะเจอผลกระทบเรื่องของ AI กับหุ้นเทคที่เกินมูลค่าในสหรัฐอเมริกานะคะ คือเผอิญมันเป็น sentiment นะเลยแบบมีผลกระทบกับเดลต้าซึ่งจริงๆเชิงพื้นฐานมันไม่ได้กระทบนะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนแล้วก็หุ้นในกลุ่มแบงก์ตอนนี้ก็ยังเล่น trading อยู่ภายใต้กรอบแคบๆอยู่ในขณะ ICT ก็เช่นเดียวกันนะคะแต่หุ้นตัวอื่นๆที่ผลประกอบการต่ำคาดนี่มันหลุดหมดเลยนะดังนั้นในลักษณะนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
ค่ะใช่ค่ะส่วนหุ้นเมเจอร์นักลงทุนบอกว่าเป็นการประกาศซื้อหุ้นคืนเมื่อวานนะฮะ ที่เด้งขึ้นมา
อ๋อมิน่าพี่เขาก็เลยยังไม่ได้ดูเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ดังนั้นเนี่ย คนที่มีอยู่นะคะก็ถ้าสมมุติว่าเขาพี่เขาไม่รู้ซื้อหุ้นคืนเท่าไหร่นะแต่ว่ากรอบของเขาเนี่ยซื้อหุ้นคืนเท่าไหร่อะคะ
อืม 700 ล้านป่ะไม่แน่ใจนะพี่ก๊อฟจำไม่ได้ขออนุญาตดูแป๊บ
ถ้าราคาเฉลี่ยค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เมเจอร์นะคะนักลงทุน เมื่อวานนี้ประกาศซื้อหุ้นคืน75 ล้านหุ้นนะฮะ600 ล้านบาทค่ะ
อืม
ใช้เงิน 600 ล้านบาท
ก็เดี๋ยวลองหารดูนะคะก็คือตรงนี้เนี่ย พี่เขามองแค่ว่า
75ล้านหุ้น
ปกติแล้วหุ้นที่เวลามีการประกาศซื้อหุ้นคืนเนี่ยช่วงหลังๆนะมีการประกาศซื้อหุ้นคืนหลายตัวแล้วปกติถ้ามีการประกาศซื้อหุ้นคืนแล้วอะค่ะให้อิงอยู่กันนี้ว่าถ้าราคาคือเอาจำนวนเอามูลค่าที่ซื้อกับจำนวนลองหารกันเป็นราคาเอเวอเรสต์เนาะที่เขาคิดว่าน่าจะตกประมาณนี้ดังนั้นนะหุ้นมันก็จะวิ่งเข้าหาแต่มันไม่จำเป็นต้องขึ้นไปถึงระดับนั้นนะคะแต่ว่าเนี่ยที่พี่ก๊อฟดูว่ามันจะเกิดการ
8 บาท อืม
rebound เนี่ยมันก็จะ rebound เข้าหาประมาณ 7.35 7.45 เอาเป็นเบื้องต้น
ไม่เกินนี้แหละพี่กอบไม่เกินนี้
ประมาณนี้ แต่ทีนี้ถ้ามันจะดีกว่านั้นนะคะจากการประกาศซื้อหุ้นคืนเนี่ยถ้าผลประกอบการเขาออกมาดีแล้วถูกคาดหมายว่าไตรมาส 4ฟื้นตัวหรือว่ามี อะไรที่เป็นพัฒนาการเชิงบวกใหม่ๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้การซื้อหุ้นคืนเนี่ยพยุงตลาดและพยุงระดับราคาหุ้นได้ไกลขึ้นนะคะดังนั้นก็ลองต้องติดตามเรื่องพวกนี้เป็นองค์ประกอบด้วยนะคะ
ได้ค่ะก็หารแล้วก็ตกอยู่ที่ 7.92 บาทนะฮะ
เพราะว่าก็มองกรอบว่ามันจะขยับขึ้นไปหาประมาณ 7.5 นะแล้วก็ 7.6
ค่ะค่ะ
แล้วก็มี 7.7 แต่ว่ากรอบใหญ่คือไม่เกิน8 บาทนะคะที่เห็นนะคะ
ก็ดีค่ะได้เคล็ดลับจากพี่ก๊อฟนะคะในการคำนวณเม็ดเงินที่ซื้อกับจำนวนหุ้นที่ต้องการนั่นเองนะคะนักลงทุนก็ลองเอาไปบวกลบคูณหารกันดูนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ก๊อฟขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็หลากหลายแบบนะคะในรายการ Business Line and Life นักลงทุนหลายท่านที่ได้ติดตามรายการก็มีทั้งหุ้นไทยและก็หุ้นนอกนั่นเองหรือหลายท่านเองนะตอนเช้าก็ไปดูโบรกต่างๆแนะนำหุ้นตัวนั้น